ลูกศิษย์เศร้าสุดอาลัยสมเด็จช่วงอดีตเจ้าอาวาสวัดปากน้ำมรณภาพอย่างสงบ คอหวยแห่ซื้อเลขอายุเลขพรรษาเกลี้ยงแผง สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง 3A ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ สุดอาลัยนะคะ สมเด็จช่วงนะคะ อดีตเจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญนะคะ ได้มรณภาพอย่างสงบแล้วนะคะ สมเด็จมหารัชมังคลาจารย์หรือสมเด็จช่วงอดีตเจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญ ได้มรณภาพอย่างสงบเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2564 โดยเพจ Facebook สมณศักดิ์พระสงฆ์ไทย โพสต์ข้อความระบุว่า น้อมกราบถวายความอาลัย เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหามังคลาจารย์ ช่วงวรปุญโญ ป.ธ. 9 อดีตผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช อดีตเจ้าอาวาสวัดปากน้ำ พระอารามหลวง อดีตประธานสมัชชามหาคณิสร อดีตประธานอำนวยการโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้าได้มรณภาพอย่างสงบ วันที่ 9 ธันวาคม 2564 สิริอายุ 96 ปี ทั้งนี้นะคะ การมรณภาพของท่านนะคะนำมาซึ่งความโศกเศร้าเสียใจให้กับบรรดาลูกศิษย์ลูกหาที่มีอยู่ทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะ สมเด็จพระมหามังคลาจารย์มีนามเดิมว่าช่วงสุดประเสริฐ เกิดเมื่อวันพุธที่ 26 สิงหาคม พ.ศ. 2468 ขึ้น 9 ค่ำเดือน 10 ปีฉลู ที่บ้านเลขที่ 32 ตำบลราชาเทวะ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ บิดาชื่อนายมิ่ง มารดาชื่อนางสำเภาสุดประเสริฐ สมเด็จช่วงนะคะ ท่านบรรพชาเมื่ออายุได้ 14 ปี ได้บรรพชาเมื่อวันจันทร์ที่ 1 พฤษภาคม 2482 ที่วัดสังฆาราชา เขตลาดกระบังกรุงเทพมหานคร โดยมีพระครูศิลาภิรัตน์หรือทองเป็นอุปัชฌาย์และอุปสมบทเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2488 ณ พัทธสีมาวัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพมหานคร พระครูบริหารบรมธาตุหรือป่วนเกสโร วัดนางชีเป็นพระอุปัชฌาย์ พระมงคลเทพมุนีหรือหลวงพ่อสด เป็นพระกรรมวาจาจารย์ได้รับฉายาว่าวรปุญโญ ต่อมานะคะท่านได้เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปากน้ำเมื่อปีพ.ศ. 2499 และเป็นเจ้าอาวาสวัดปากน้ำเมื่อปี 2508 ท่านได้สร้างนักเรียนวัดปากน้ำให้มีชื่อเสียงด้วยการเป็นสำนักเรียนที่สอบปริญญาธรรม 9 ประโยค ได้มากเป็นอันดับต้นๆของประเทศจนได้รับความไว้วางใจให้เป็นสนามสอบบาลีชั้นประโยคปท.5 ในภูมิภาค เจ้าประคุณสมเด็จช่วงนะคะมีความแตกฉานด้านภาษาบาลี สามารถสนทนาภาษาบาลีได้ และได้รับแต่งตั้งให้เป็นแม่กองบาลีสนามหลวง เมื่อปีพ.ศ. 2539 ถือเป็นตำแหน่งสำคัญยิ่งของการศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกบาลีของพระภิกษุสงฆ์ ท่านยังได้มอบปัจจัยให้สร้างพระไตรปิฎกจารึกในแผ่นหินอ่อน เจดีย์วิหารเพื่อดำรงรักษาพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืน รวมทั้งหอประชุมสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ซึ่งเป็นที่ประชุมกรรมการมศ.ทุกวันนี้ เจ้าประคุณสมเด็จช่วงนะคะได้รับการถวายสมณศักดิ์ จากหลายประเทศอาทิปี 2520 ได้รับสมณศักดิ์จากบังคลาเทศ และได้รับสมณศักดิ์จากประเทศศรีลังกานะคะ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2524 ถึงปีพ.ศ. 2526 นะคะ และปีพ.ศ. 2558 ได้รับสมณศักดิ์จากประเทศเมียนมานะคะ ซึ่งถวายอัคคมหาบัณฑิตในฐานะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช ในปีพ.ศ. 2560 สมเด็จพระสังฆราชมีพระบัญชาตั้งเป็นประธานอำนวยการ โครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หรือหมู่บ้านรักษาศีลห้า ส่วนสมณศักดิ์นั้นนะคะ เริ่มจากพระราชาคณะชั้นสามัญที่พระศรีวิสุทธิโมลี วันที่ 5 ธันวาคม 2499 นะคะ และได้รับการสถาปนาให้เป็นสมเด็จพระราชาคณะนะคะ สมเด็จเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2538 ในราชทินนามว่าสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ไพศาล หิตานุหิต วิธาน ปฏิภาณสุธรรมภานีศรีสังโสพล วิมลศรีราจารย์นิวัตตรีปิฎกบัณฑิต มหาคณิสสรบวรสังฆาราม คามวาสีอรัญวาสี นอกจากนี้ในปีพ.ศ. 2527 ได้เริ่มสร้างวัดไทยในสหรัฐอเมริกา ตั้งชื่อวัดว่าวัดมงคลเทพมุนี ที่เมืองฟิลาเดลเฟียนะคะ ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ เป็นที่เผยแผ่และปฏิบัติธรรมของชาวไทยและชาวต่างชาติจนมาถึงปัจจุบันนะคะ และในปีพ.ศ. 2540 นะคะ ได้เริ่มสร้างวัดไทยแห่งแรกในประเทศญี่ปุ่นนะคะ ตั้งชื่อว่าวัดปากน้ำญี่ปุ่นนะคะ ที่เมืองชิบะประเทศญี่ปุ่นนะคะ เป็นที่เผยแผ่และปฏิบัติธรรมของชาวไทยและชาวญี่ปุ่นนะคะ ภายในวัดมีเสนาสนะบริบูรณ์และได้สร้างอุโบสถสถาปัตยกรรมไทย ประกอบพิธีผูกสีมาฝังลูกนิมิตนะคะ เมื่อปีพ.ศ. 2548 นะคะ และในปีพ.ศ. 2545 นะคะ ได้เริ่มสร้างวัดไทยในประเทศนิวซีแลนด์นะคะ ตั้งชื่อว่าวัดปากน้ำนิวซีแลนด์นะคะ ที่เมือง ทัวลังงะนะคะ ประเทศนิวซีแลนด์นะคะ เป็นที่เผยแผ่ศาสนา และก็ปฏิบัติธรรมของชาวไทยและก็ชาวนิวซีแลนด์นะคะ ซึ่งปัจจุบันกำลังดำเนินการก่อสร้างอุโบสถอยู่นะคะ นอกจากนี้นะคะ ท่านยังได้เป็นผู้ก่อตั้งมูลนิธิหลวงพ่อวัดปากน้ำนะคะ เพื่อนำดอกผลของมูลนิธิไปใช้บำเพ็ญกุศลต่างๆนะคะ สมเด็จพระมหามังคลาจารย์ หรือสมเด็จช่วงนะคะ ท่านมรณะด้วยโรคชรา เมื่อรุ่งอรุณของวันที่ 9 ธันวาคม พ.ศ. 2564 อย่างสงบนะคะ โดยอาพาธและเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลเพื่อฟอกไตมาเป็นระยะเวลา 5 ปี ก่อนที่ตลอดที่ผ่านมาจะมีการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งท่านมรณภาพด้วยอาการสงบเหมือนหลับไปนะคะ โดยไม่มีสายระยงระยางแต่อย่างใดนะคะ การมรณภาพของสมเด็จช่วงนะคะนำมาซึ่งความโศกเศร้าเสียใจให้กับบรรดาศิษยานุศิษย์เป็นจำนวนมากนะคะ ในขณะที่บรรดาคอหวยนะคะ แห่ซื้อเลขพรรษาเลขอายุของท่านเกลี้ยงแผงเลยนะคะ รวมถึงเลขวันเดือนปีเกิดของท่านนะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ ท่านเกิดเมื่อวันที่ 26 สิงหาคม พ.ศ. 2468 มรณภาพเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม พ.ศ. 2564 สิริอายุ 96 ปีนะคะ อุปสมบทเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม พ.ศ. 2488 นะคะ มีพรรษา 76 พรรษานะคะ ซึ่งเลขดังกล่าวเกลี้ยงแผงนะคะ เพราะทุกคนเชื่อว่า เลขมงคลของท่านจะให้โชคกับทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ